พระเยซูคือความชอบธรรมของพวกเรา
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับสู่รายการ Living Life นะครับเช้าวันนี้นะครับเฝ้าเดี่ยวทุกวันสุขสันต์แข็งแรงกับผมนะครับนุโรจน์ พานิชนะครับวันนี้โอ้พี่น้องครับเรามาเริ่มในพระธรรมโรม บทที่สามนะครับหนึ่งถึงแปดนะครับ
โรมบทที่สาม ข้อหนึ่ง ถึงแปด
ถ้าเช่นนั้นพวกยิวจะได้เปรียบคนอื่นอย่างไร และการเข้าสุนัตนั้นจะมีประโยชน์อะไร มีประโยชน์ทุกอย่าง ประการแรก พวกยิวได้รับมอบให้รักษาพระดำรัสของพระเจ้า ถึงมีบางคนไม่ซื่อสัตย์ ความไม่ซื่อสัตย์ของเขานั้นจะทำให้ความซื่อสัตย์ของพระเจ้าเป็นโมฆะหรือ ไม่เลย ถึงแม้มนุษย์ทุกคนจะโกหก ก็ขอให้พระเจ้าทรงสัตย์จริงเถิด ตามที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า เพื่อพระองค์จะทรงชอบธรรมในพระวจนะของพระองค์ และทรงมีชัยเมื่อพระองค์ทรงวินิจฉัย แต่ถ้าความชั่วร้ายของเราเป็นเหตุให้เห็นความชอบธรรมของพระเจ้า เราจะว่าอย่างไร จะว่าพระเจ้าทรงพระพิโรธโดยไม่ยุติธรรมอย่างนั้นหรือ ข้าพเจ้าพูดอย่างมนุษย์ เปล่าเลย เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว พระเจ้าจะทรงพิพากษาโลกได้อย่างไร แต่ถ้าสัจจะของพระเจ้าปรากฏมากยิ่งขึ้น เนื่องจากการมุสาของข้าพเจ้า จนทำให้พระองค์ได้รับเกียรติแล้ว ทำไมข้าพเจ้าต้องถูกพิพากษาว่าเป็นคนบาป และทำไมเราจึงไม่ทำความชั่ว เพื่อความดีจะเกิดขึ้น ตามที่มีบางคนดูหมิ่น และนินทาหาว่าเราได้กล่าวอย่างนั้น การลงโทษคนเช่นนั้นก็ยุติธรรมแล้ว
โอ้พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวเช้านี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้แตะต้องจิตใจอย่างมากเลยนะครับให้พระเยซูมาสอนให้เราเป็นคนที่ชอบธรรมเหมือนกับพระองค์นะครับเพราะพระเยซูคือความชอบธรรมของเราทุกคนนะครับและก็น่าประทับใจนะครับมีข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม แบ่งเป็นข้อสี่ข้อห้าแล้วหก เจ็ด แปดนะครับสรุปสั้นๆสามอย่างนะครับก็คือว่าความชอบธรรมนั้นอยู่เหนือธรรมบัญญัตินะครับอยู่เหนือกฎเกณฑ์ต่างๆพี่น้องพระเจ้าประทานพระเยซูเป็นทางรอด ให้กับเราทุกคนเพื่อเราจะกลับใจใหม่เมื่อวานเราทราบใช่ไหมครับว่าโอ้ยิวจะยึดเป็นธรรมบัญญัติไงทุกอย่างต้องนึกว่าภาคภูมิใจในความเป็นยิวว่าเกิดเป็นยิวจะได้รับความรอดไม่ใช่ครับพี่น้องครับเราความรอดต้องเชื่อและไว้วางใจในพระเยซูผมจึงหนุนใจครอบครัวนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ เรามีลูกนะครับแม้สิ่งนี้ทำให้ผมได้ตระหนักว่านะครับสอนผมว่าแม้ เราอาจจะเกิดในครอบครัวคริสเตียนนะครับแต่เราไม่แน่ใจนะครับว่าลูกเราจะได้รับความรอดหรือเปล่าให้เขาได้รู้จักพระเยซูอย่างแท้จริงครับให้เขาพบว่าวันนี้พระเยซูเป็นความชอบธรรมในชีวิตของเขาและความชอบธรรมนั้นครับอยู่เหนือกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับเพราะเราต้องติดตามพระเยซูด้วยหัวใจนะครับด้วยความเชื่ออย่างแท้จริงไม่ใช่ความประพฤตินะครับเราไม่ได้รอดด้วยการกระทำนะครับวันนี้เราต้องเชื่อ อย่างแท้จริงนะครับน่าประทับใจมากจริงๆนะครับวันนี้ข่าวประเสริฐของพระเยซูนะครับที่พระเยซูมาให้แก่เราให้เราเชื่อและพึ่งและวางใจในพระเยซูนะครับและเป็นความชอบธรรมนะครับที่ให้กับเราทุกคนที่เชื่อด้วยโอ้พี่น้องครับ สิ่งนี้ดีมากๆเลยนะครับเป็นความชอบธรรมที่พระเจ้ารักเรานะครับสัตย์ซื่ออย่างมากมายและพระเจ้าทรงรักเราให้เราทุกคนครับได้รับความชอบธรรมโดยความเชื่อนี้เหมือนในมัทธิวบทที่ยี่สิบแปดใช่ไหมครับบอกว่าเราออกไปประกาศนำคนทุกชาติให้มาเป็นสาวกทุกคนเลยครับทุกคนได้รับสิทธินั้นเลยนะครับให้เราเป็นคนหนึ่งที่นำความรักพระเยซูและทุกคนจะได้รับความชอบธรรมนั้นเมื่อเราเชื่อและติดตามในองค์พระเยซูร่วมกันนะครับพี่น้องครับและการชอบธรรมของพระเยซูนำมาซึ่งการยกโทษบาปด้วยนะครับเมื่อเราอ่านต่อไปนะครับจะเห็นว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้านะครับพระเจ้าทรงโปรดยกโทษบาปให้กับเรานะครับโดยความชอบธรรมของพระเยซูจริงๆพี่น้องอย่าหนุนใจนะครับวันนี้ฮวงซาบินนะครับได้สอนในพระคัมภีร์ใหม่นะครับได้เขียนหนังสือในคำสอนของพระคัมภีร์ใหม่ได้บอกว่าคนโง่ชอบติเตียนแต่คนชอบธรรมจะช่วยเสริมสร้างคนอื่นได้นะครับให้เราดำเนินชีวิตเป็นคนชอบธรรมและเสริมสร้างต่อกันและกันนะครับพี่น้องในคริสตจักรของเรานะครับอย่าหนุนใจดีไหมครับให้เราเสริมสร้างชีวิตให้เราเป็นชุมชนแห่งความชอบธรรมของพระเจ้าสามพอครับจำง่ายๆสามพอพอแรกด้วยพระคำครับ พอที่สองด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพอที่สามด้วยพี่น้องดีไหมครับนะพระคำพระเจ้านะครับจะเสริมสร้างพวกเราให้เติบโตชอบธรรมเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปด้วยกันนะครับพอที่สองพระวิญญาณครับเราจะพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับไม่ใช่ความดีที่หรือความตั้งใจของเราครับแต่พระวิญญาณพระเจ้าทรงโปรดเปลี่ยนเรา inside out จากภายในสู่ภายนอกครับและพอสุดท้ายพี่น้องครับพระกาย ดีไหมครับให้เราอยู่ในครอบครัวคริสตจักรครับเป็นพี่เป็นน้องมาช่วยเหลือกันและกันขัดเกลากันและกันครับพระคำพระวิญญาณและพี่น้องพระกายนั่นเองนะครับที่เราจะดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรมเป็นชุมชนของพระเจ้าแม้เราทำบาปครับอาจารย์เปาโลก็ย้ำอีกครับว่า แม้เราทำบาปก็จริงแต่พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อ พระเจ้ารักท่านนะครับพระเจ้ารักเราจริงๆแล้วเราสมควรถูกลงโทษนะครับแต่พระเจ้ารักเราอย่างมากมายพระเจ้ารักเราจนพระองค์ได้มาสิ้นพระชนเพื่อเรานี่จึงเป็นความชอบธรรมของพระเจ้านะครับทำให้ผมย้อนนึกถึงมีเรื่องราวคุณแม่ที่น่าประทับใจนะครับผมสดุดีความรักคุณแม่ทุกท่านนะครับมีคุณแม่ที่ลงในจาการ์ตาโพสต์นะฮะหนังสือพิมพ์ของอินโดนีเซียนะครับหลายปีแล้ว คุณแม่กับคุณลูกเดินมาอยู่ที่ริมน้ำ ก็มีจระเข้ยักษ์นะครับ มางับแขนคุณลูกเนี่ยแล้วก็ไปอยู่กลางแม่น้ำเลยครับ เราเป็นคุณแม่จะทำยังไงครับคุณแม่ก็ช็อกใช่ไหมฮะ ลูกเนี่ยถูก จระเข้งับไปอยู่กลางลำน้ำเนี่ยพี่น้องจะทำยังไงครับ คุณแม่เป็นไงครับ คุณแม่ก็ สวมหัวใจกล้าเหนือความกลัวกระโดดลงไปในน้ำเลยครับแล้วก็ไปต่อลูกต่อสู้กับจระเข้กลางน้ำนะครับสุดท้ายจระเข้ก็อ้าปากแล้วก็แม่ก็รีบพาลูกขึ้นมานะครับที่ฝั่งนะครับแล้วก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลทั้งแม่และลูกลูกสิบเอ็ดขวบเองนะฮะเด็กสิบเอ็ดขวบ รอดนะครับโอ้นี่เป็นความกล้าของคุณแม่นะครับนี่คือหัวใจของคุณแม่นะครับคุณแม่รักเราอย่างแท้จริงนะครับก็เหมือน พี่น้องครับเด็กคนนั้นนะครับผมเลยนึกถึงว่าเราอาจจะเป็นเด็กคนนั้นก็ได้จริงไหมครับที่ จะอยู่ในปากสิงปากจระเข้แล้วครับวันนี้พระเจ้ารักเราส่งพระเยซูครับลงมาใน น้ำนั้นนะครับลงมาช่วยเราครับให้รอดจากปากสิงปากจระเข้ครับพาเราขึ้นมาบนฝั่งได้นั่นเองอย่าหนุนใจนะครับแม้เราเป็นมนุษย์คนบาปครับเราทำบาปมากมายเราสมควรต้องได้รับโทษแต่วันนี้พระเยซูครับเป็นความชอบธรรมของเรา พระเยซูช่วยเราครับ พระเยซู มอบชีวิต ให้กับเราทุกคนนะครับอย่าหนุนใจจริงๆนะครับช่วงนี้ผมก็เรียนพระคัมภีร์ชื่อว่า Systematic Theology นะครับศาสนศาสตร์นะครับ พี่น้องครับสุดท้ายเรียนมาทั้งหมดเลยเพื่ออะไรครับเพื่ออยากจะบอกว่า พระเยซูรักท่านครับ พระเยซู จะดูแลชีวิตของเราพระเยซูเป็นคำตอบและพระเยซูเป็นความชอบธรรมในชีวิตของเรานะครับอยากหนุนใจว่าให้เราดำเนินชีวิตนะครับที่มีพระเยซูเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริงนะครับและผมเชื่อจริงๆว่าพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้เฝ้าเดี่ยวด้วยกันทุกวันนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะรู้จักพระเยซูมากขึ้นจะรักพระเยซูมากขึ้นดำเนินชีวิตตั้งใจดีไหมครับเผชิญบนโลกใบนี้แหละครับเราก็อยู่ในโลกใบนี้ต่อไปแต่เราจะดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรมของพระเยซูด้วยกันนะครับผม อยากจะจบนะสั้นๆนะครับด้วยบทกลอนนะครับผมขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ครอบครัว CGN THAI นะครับสื่อคนไทยเพื่อคนไทยเขาเขาตั้งใจอยากให้เราดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าอย่างชอบธรรมนะครับผมจึงขอมอบบทกลอนสั้นๆให้กับครอบครัว CGN THAI นะครับและผมเชื่อเลยว่าตรงกับที่พี่น้องที่รับฟังในเวลานี้นะครับเราอยากขอบคุณ CGN THAI ด้วยกันในเวลานี้ครับบอกว่าขอขอบคุณ สื่อสร้างสรรค์ CGN THAI ทำด้วยใจ รับใช้ดีเกิดผล ให้ความรู้ คู่ความรัก รับการบันดล พี่น้องทุกคน เฝ้าเดี่ยวด้วยความสุข ทุกๆวัน และปีนี้ CGN THAI ขอก้าวต่อ ไม่เคยท้อ ขอร่วมใจไม่นายหนี จะประกาศ พระกิตติคุณด้วยชีวี CGN THAI นี้ ขอรับใช้ ด้วยพระคุณ CGN THAI นี้ ขอรับใช้ ด้วยพระคุณครับขอบคุณพระเจ้านะครับและเราอธิษฐานร่วมกันในเช้าวันนี้ครับ สาธุการพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ สำหรับพระคุณความรักพระเยซู ความชอบธรรมที่มาสู่ชีวิตของเรา วันนี้เราไม่สมบูรณ์เราเป็นคนบาปแต่เราตั้งใจจะดำเนินชีวิตใหม่ด้วยใจชอบธรรมจากพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ CGN Thai ด้วยเช่นกันขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเจ้าในวันนี้ที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเรามาสอนใจเรา ข้าแต่พระเจ้าและเราจะดำเนินชีวิตเป็นเกลือเป็นแสงสว่างเป็นแบบอย่างในสังคมไทยนี้ขอบคุณพระเจ้าร่วมกันอธิษฐานและขอบคุณสำหรับความรักของพระเยซูที่เป็นเหมือนคุณแม่ที่มาช่วยลูกน้อยให้ออกจากปากสิงปากจระเข้นั้นได้ ขอบคุณความรักพระเยซูเช่นกันที่พระองค์ทรงมาสิ้นพระชนเพื่อเราให้เราเป็นไทและได้รับชีวิตแห่งความรอดขอบคุณพระเจ้าร่วมกันในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับ เอเมนครับและพบกับคำถามท้ายบทนะครับพี่น้องอย่าหนุนใจครับวันนี้ความชอบธรรมของพระเจ้าความชอบธรรมคืออยากให้เราได้สัตย์ซื่อในสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราได้เติบโตกับพระองค์ดังนั้นให้เราได้เฝ้าเดี่ยวทุกวันครับสุขสันต์แข็งแรงอย่าหนุนใจดีไหมครับเราจะตั้งใจเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับเราลองเขียนลงไปดีไหมครับว่าวันนี้เราตั้งใจจะเฝ้าเดี่ยวตอนไหนดีไหมครับตอนเช้าตอนกลางวันหรือตอนเย็นผมมีพี่น้องท่านหนึ่งนะครับเฝ้าเดี่ยวตอนเช้าพระคัมภีร์ใหม่พระคัมภีร์เดิมเฝ้าตอนเย็นด้วยนะครับโอ้โหขอบคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับให้เราสัตย์ซื่อและชอบธรรมกับพระเจ้าด้วยกันทุกวันครับเอเมนครับพี่น้องครับอยากเชิญชวนพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับในช่องทาง YouTube Facebook ของ CGN Thai นะครับพี่น้องสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับหรือแบ่งปันพระพรนะครับมาทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับพี่น้องครับและถ้าสิ่งนี้เป็นพรกับพี่น้องนะครับพี่น้องสามารถอธิษฐานเผื่อ CGN Thai ได้นะครับหรือจะมาช่วยกันถวายทรัพย์นะครับเพื่อมาเป็นพรให้กับคนอื่นๆได้อีกมากมายจริงๆนะครับพี่น้องครับ CGN Thai นะครับสื่อคนไทยเพื่อคนไทยทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN Thai ขอบคุณครับ